สวัสดีค่ะ มาพบกับอาณาจักรโตโยต้าชัวร์ซัมมิทอ่อนนุชนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าเราจะมีคลิปอะไรดีๆมาฝากกัน แต่ก่อนอื่นจะไปรับชมนะคะ เดี๋ยวพี่นกร้องเพลงให้ฟังกันก่อนค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีเมื่อคืนฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดูที่แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกดวนส่งให้ด้วยสิ ความคิดก็หยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจีตกใจตื่นมาสินี่แม่เสียดายจังฮ่า อยากจองจัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ศูนย์ข่าวโตโยต้าชัวร์ซัมมิทอ่อนนุชนะคะ รายงานค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจจะทำรีไฟแนนซ์หรือสบายแคชนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ เพียงท่านมีรถนะคะ ผ่อนอยู่ก็ทำได้ค่ะ มีเล่มก็ทำได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะยอดจัดให้เกินครึ่งเลยค่ะ 90% ของตัวรถนั้นๆนะคะ ขอแนะนำลูกค้าผ่อนเกินครึ่งของสัญญานะคะ เราสามารถนำรถเข้ามาจัดไฟแนนซ์ทำตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้วงเงินสูงแล้วก็ผลผ่านเร็วนะคะ รวมถึงรถไม่ต้องจอดด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถนำรถเข้ามาประเมินราคาการจัดไฟแนนซ์ยอดจัดกับเราได้เลยนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้อยู่แค่ 4 อย่างเท่านั้นนะคะสำเนาทะเบียนรถนะคะสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน แล้วก็ในส่วนของ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนค่ะ ลูกค้านำเอกสารมาเท่านี้นะคะ ผลผ่านทำสัญญากันอีกรอบนึง แล้วก็รับเงินก้อนกลับบ้านไปได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่เงินเหลือนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรารายงานกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ inbox หรือเบอร์โทรของเซลล์ทุกท่านนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ